สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก usa ค่ะ mini wallet จากโค้ชนี่มีหลากหลายรุ่นนะคะ แอดมินบอกเลย เฉพาะตัวแอดมินก็เริ่มจะงงสับสนเหมือนกัน วันนี้นำ mini wallet รุ่นที่มีสายสะพายยาวมาฝากด้วยค่ะ ตัวสายสะพายของรุ่นนี้เนี่ยเป็นสายโซ่นะคะ คุณสามารถถอดนำไปใช้กับใบอื่นได้ปรับเปลี่ยนสายสั้นยาวตามไลฟ์สไตล์คุณเลย ภายในใส่อะไรได้บ้าง กระเป๋ารุ่นนี้เล็กนะคะ ถามว่าใส่อะไรได้บ้างด้านหลังมีช่องหนึ่งช่องคุณอาจจะใส่บัตรได้ ภายในพับธนบัตรใส่ได้ ใส่บัตรใบขับขี่บัตรประชาชนได้เช่นเดียวกัน หรือ AirPods หูฟังชิ้นเล็กๆ คุณสามารถใส่ได้นะคะ อย่างที่บอกค่ะ เขามีหลากหลายลวดลายเป็นหนัง เป็นลายสี เป็นลายปริ้น อันนี้เนี่ยแล้วแต่คุณชอบเลยที่แอดมินถืออยู่ ก็จะเรียกกันว่าลายปริ้นนะคะ ภายในอย่างที่โฟกัสให้ดูเลยนะคะว่าเขามีช่องให้เราได้ใส่ของใส่บัตรพับธนบัตร ด้านนอกตัวโลโก้ของโค้ชเนี่ยเราก็จะเห็นชัดเจนเลยส่วนใบนี้เป็นลายซีแล้วก็มีปริ้นดอกไม้อยู่ที่กระเป๋านะคะ ส่วนสายเนี่ยจะแตกต่างกันบางรุ่นก็จะเป็นสายโซ่สีทอง บางรุ่นเป็นสายโซ่สีเงินเหมือนใบนี้ หนังดำปริ้นดอกไม้ แล้วก็ส่วนโซ่หรือสายนั้นก็จะเป็นสีเงินเรียกว่าคุณชอบแบบไหนก็ลองทักทายกันมาได้ค่ะ